สวัสดีครับ ผมนาย Thodsapak BOONJARAT รหัสนิสิต 6410504985 ครับ มาต่อกันข้อ 4.2 เป็นการต่อวงจรโดยมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า IC 7406 โดยมี Input 3 ตัว Output 1 ตัว Input เป็นสวิตช์ทั้ง 3 ตัวต่อเข้าไฟ 5 โวลต์ และ Output เป็นไฟ LED ต่อเข้าไฟ 5 โวลต์ ได้ผลดังนี้ เมื่อสวิตช์ทั้ง 3 ตัวเป็น 0 logic จะ High ไฟ LED จะ Off และเมื่อสวิตช์ตัวที่ 3 เป็น 1 ไฟจะติด logic จะ Low เมื่อสวิตช์ตัวที่ 3 0 และสวิตช์ตัวที่ 2 เป็น 1 logic จะ Low ไฟจะ On เมื่อสวิตช์ตัวที่ 2 และสวิตช์ตัวที่ 3 เป็น 1 logic จะ Low และไฟ LED จะ On เมื่อสวิตช์ 2 และ 3 เป็น 0 แล้วสวิตช์ที่ 1 เป็น 1 LED on logic low เมื่อ 1 และ 3 เป็น 1 logic เป็น low ไฟ LED on เมื่อสวิตช์ตัวที่ 1 สวิตช์ตัวที่ 2 เป็น 1 และสวิตช์ตัวที่ 3 เป็น 0 logic low ไฟ LED on และเมื่อสุดท้ายทั้ง 3 ตัวเป็น 1 logic จะ low และไฟ LED on ครับ